อ่าสวัสดีครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกม SLOT นะครับของค่าย DREAMTECH จากเว็บ ยู คับ แปดสิบแปด นะครับ SLOT and คาสิโนออนไลน์นั่นเองนะ ใครสนใจนะครับที่สนใจอยากเล่นเกม SLOT ดีๆ แบบนี้นะครับ เกม SLOT อนิเมะวันพีซนานารูโตะดราก้อนบอลนะครับโดเรมอนนะก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างนะครับ ไปสมัครสมาชิกกันได้นะครับอาก่อนอื่นที่เราจะไปรีวิวเกม SLOT เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเว็บนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ให้กดไปตรงคำว่าโปรโมชั่นก่อนเลยอันดับแรกนะครับโปรโมชั่นกดเข้ามานะครับ มันก็จะบอกโปรโมชั่นนะครับว่าถ้าสมัครสมาชิกใหม่เนี่ยก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับยอดได้เสีย สิบ turn นะครับทั้งหมดจำกัดนะยอดถอนสูงสุดวันละ หนึ่งแสน บาทนะครับถ้าต้องการถอน สองแสน เนี่ยจะให้ถอน สอง วันนั่นเองนะครับอ่ะมากันที่ฝากครั้งแรกนะครับของวันนะรับ สิบเปอร์เซ็นต์นะรับไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์นะครับฝาก หนึ่งร้อย บวก สิบ ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ บาทนั่นเองนะครับผมโอเค มาต่อมานะครับ อันนี้ก็คืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกสัปดาห์นะครับอ่าทำ turn ห้า turn นั่นเองนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถมาอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่าต่อมาก็ต้องเป็นคาสิโนนะครับช่องคาสิโนตรงนี้นะถ้าใครต้องการเล่นคาสิโนก็สามารถมากดได้เลยนะ จะเล่นตรงไหนนะก็กดไปเลยนะครับผู้ชมนะครับต่อมานะครับก็เป็นเกมยิงปลานะเกมยิงปลาเว็บนี้ก็มีนะครับผมนี่สามารถกดเข้าไปเล่นได้เลยนะอ่ะของเราเนี่ยมันเป็นสาย SLOT อยู่แล้วนะผมเป็นสาย SLOT ก็กดตรงช่อง SLOT ตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะพอมาเจอหน้านี้ครับก็ให้กดไปตรงคำว่า DREAMTECH ตรงนี้นะครับผมอ่ะค่ายอื่นไม่เกี่ยวนะครับต้องค่าย DREAMTECH เท่านั้นนะก็จะมีอ่า SLOT นะครับอ่าเป็นอนิเมะมากมายนะครับอยากเล่นอันไหนก็จัดไปเลยนะแต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเกม SLOT เกมไหนดีนะเดี๋ยวผมหาก่อนอู้มีกีตาร์ด้วยนะเอาเป็นเอ้ยนี่ สาม ดี SLOT นะเออเกมคลาสสิกนะครับ SLOT คลาสสิกนะครับกดเข้าไปเลย อ่าโอเคครับนี่พอมาเจอหน้านี้ท่านผู้ชมนะครับก็เหมือน SLOT ทั่วไปเลยนะครับเหมือน SLOT คลาสสิกทั่วไปเหมือน SLOT ที่เราแบบว่าเห็นตามแบบคาสิโนใหญ่ๆนะครับเห็นตามคาสิโนแบบพวกฝรั่งอะไรพวกนี้ก็จะเป็น SLOT แบบนี้ท่านผู้ชมนะครับก็แอนิเมชันก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้นะมันก็เป็น SLOT แบบคลาสสิกท่านผู้ชมนะเห็นไหมเนี่ยมี เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับเป็น scatter นั่นเอง อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวหมุนคูณหรือเปล่านะเนี่ยมีคูณหนึ่งนะครับมีคูณยี่สิบอันนี้คูณสิบห้าหรือเปล่าอันนี้ผมเดาเอานะครับผมอ่าโอเคครับมาศึกษาตรงนี้ต่อนะครับนี่ตรง rules นี่ตรงนี้นะมันก็จะบอกไว้หมดเลยนะครับวิธีการเล่นนะเป็นภาษาอังกฤษนะครับว่าเล่นยังไงนะครับอ่ะตัวเพชรนี้เป็นตัว Y นะครับส่วนตรงนี้เป็น scatter นั่นเองท่านผู้ชมนะครับเราก็สามารถมาศึกษาตรงนี้ได้นะครับว่า free game มันเป็นยังไงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นนะครับสัญลักษณ์ต่างๆครับดูครับว่ารูปไหนได้เงินเยอะสุดก็คือรูปดาวนั่นเองนะครับผมได้มาหนึ่งร้อยนะรูปเหรียญนะครับได้มาเจ็ดสิบนะครับรูประฆังก็จ่ายเท่ากับรูปเหรียญเลยก็สามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับผมอ่ะกดที่หน้าต่อไป อันนี้ก็จะบอกไว้หมดเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะนี่ภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยนะครับถ้าเราได้นะครับ scatter สามอันนะครับเราจะได้หมุนฟรีสิบห้าครั้งนั่นเองนะครับผมง่ายๆนะเกมนี้นะอ่ะสามารถมาศึกษากันได้นะครับผมต่อมาอันนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มการเดิมพันนะครับนี่สามารถเพิ่มได้ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเล่นสักเอ่อ เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะเล่นสักเอ่อยี่สิบห้า บาทกันแล้วกันท่านผู้ชมนี่ตรงนี้ ยี่สิบห้า บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มหมุนเร็วนะครับ หมุนเร็วนะครับ ว่าจะให้ช่องเนี่ยมันหมุนเร็วขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็สามารถมากดปุ่มนี้ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม auto นะครับผมก็แค่นั้นเองนะอ่าโอเค พอรู้คร่าวๆก็กดไปหนึ่งทีเลยท่านผู้ชม อ่ะดูซิวันนี้จะได้เท่าไหร่นะ ตาแรกยังไม่ได้อะไรครับ กดหมุนครับ อืม ดูครับจากเงินของผมนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง บาทนะ ตอนแรกนะที่มีจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ลดไป หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย แล้วท่านผู้ชมนะ เฮ้ยได้เท่าไหร่ได้คูณห้ามานะครับ ได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มเดิมพันก่อนเอาเป็น สี่สิบ บาทกันละกัน กดไปเลยนะครับเผื่อถ้ามันได้ตัวคูณเนี่ยเราจะได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ แต่มันก็ต้องเสียเยอะนะ ก็คือได้อย่างเสียอย่างนั่นเองท่านผู้ชมนะครับผม กดไปเลยครับ อืม ใครนะครับที่สนใจนะครับอยากเล่นเกม SLOT และกำลังหาเว็บที่มันไม่โกงเนี่ยก็ต้องกับทางเว็บ ยู Club แปดสิบแปด นะครับ แล้วถ้าไม่โกงจริงๆนะครับแบบเอ่อแบบปลอดภัยไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็ต้องของทางค่าย DREAMTECH เท่านั้นนะครับผมต้องค่ายนี้เท่านั้นนะครับ ที่แบบว่าปลอดภัยนะครับ แล้วก็แจกจริงนะครับ เออมาได้มา สองร้อยสี่สิบ บาทเมื่อกี้นะครับ นี่แค่คูณหนึ่งเองท่านผู้ชมนะครับ ได้มา สองร้อยสี่สิบ บาทเห็นไหม เนี่ยถ้าเราลงทุนสูงนะครับ เราก็จะได้ผลกำไรที่มันสูงนั่นเองนะครับผมอ่าโอเค แต่ผมไม่แนะนำนะครับ ถ้ามีทุนน้อยนะครับ ถ้ามีทุนสัก สองร้อย สามร้อยเนี่ยอย่าไปเล่นนะตาละสี่สิบเนี่ยมึงเสียแน่นอนนะครับผมยังไงก็เสียนะ เล่นตาละน้อยไปก่อนท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ผมเอามาให้ดูนะครับ เพื่อแบบว่าเพราะผมมีทุนเยอะไงผมทุนผม หนึ่งหมื่น ท่านผู้ชม ผมจะเล่นตาละเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ผมก็แบบ เทคนิคนะท่านผู้ชมเทคนิคของเกม SLOT นะ ก็คือเล่นน้อยๆไปก่อนนะครับ นี่แหละเทคนิคนะ มีอยู่เทคนิคเดียวเลยนะครับท่านผู้ชม อ่ากดไปได้คูณหนึ่งมาไม่ได้อะไรนะครับผม อืม ดูซินะเห็นไหมท่านผู้ชมนี่ขนาดมีเงินหมื่นหนึ่งนะ ผมยังเสียวไส้อยู่เลยท่านผู้ชมนะครับ จาก หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทนะ ตอนนี้ก็ลดมา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย แล้วท่านผู้ชมนะครับ เออ จากหมื่นหนึ่งหมื่นสามพันเก้าใช่ไหมตอนแรกนะ ผมก็จะไม่ได้นะ เนี่ยครับ กดหมุนไปเรื่อยๆครับ เฮ้ย คูณร้อยมาให้หน่อยคูณร้อยมีไหมหา มีคูณสองมาครับ ได้หกสิบสี่บาท หกสิบสี่บาทมึงยังมานะครับ คูณสองนะ กดหมุนไปครับ อืม ได้คูณหนึ่งองุ่นก็ไม่มีอะไรท่านผู้ชม เออ มีคูณร้อยไหมเนี่ย เออ ถ้าคูณร้อยมานี่ น่าจะโอเคที่สุดแล้วนะครับ เออ คูณสิบก็ได้นะ เออ ไม่ ไม่ต้องการอะไรมากมายนะ ขอแค่ให้กูแบบได้กำไรก็พอนะครับผม มา ดูซิว่าวันนี้ผมจะได้เท่าไหร่นะครับ สเก็ตตรง scatter ยังไม่มาเลยนะครับ เล่นฟรีสิบห้าครั้งยังไม่มาเลยนะครับ ผมเงียบเชียบเชียวนะ ดูครับตอนนี้เงินนะครับ ลดไปแล้วนะครับพันหนึ่งนะครับ ลดไปพันหนึ่งแล้วนะครับ ทุนผมนะครับ ดูสินะ เออ นี่ถ้ามันเหลือหนึ่งหมื่นถ้วนเนี่ย ผมจะเลิกเล่นเลยท่านผู้ชมนะครับ เฮ้ย อย่าให้เสียชื่อนะ DREAMTECH นี่ผมเล่นมาเอ่อสองสามเกมนี้เขาแจกนะเนี่ย เกมนี้ต้องแจกด้วยนะ เฮ้ย เอาหน่อยนะครับ มา Congratulation ได้มาคูณหนึ่ง ไอสัตว์เอ้ยนะ อะไรวะเนี่ย ดูครับเงินผมหมื่นสองหกห้าสิบหกหมื่นสองหกสิบหกแล้วตอนนี้โอ้ยตายชีวิต เอาหน่อย win ครับ big win เข้ามาคูณหนึ่งไม่ใช่ big win นะเป็น win เฉยๆนะผมก็ตกใจหมดเอามาหน่อย คูณอะไรได้คูณอะไรแบบนี้คูณสิบท่านผู้ชมดูครับได้เท่าไหร่ขึ้นไปอีกครับตอนนี้สองร้อยแล้ว big win แตกไหม big win แตกแล้วท่านผู้ชมครับสี่ร้อยตอนนี้เอาหน่อยมามาอีกมาอีกนะครับดูครับจะจบที่เท่าไหร่ท่านผู้ชมจะจบที่เท่าไหร่นะแปดร้อยแล้วเก้าร้อยแล้วขึ้นไปนะครับ หนึ่งพัน mega win ไว้ mega win มา สองพัน หรือเปล่าถึง สองพัน ไหมถึง สองพัน แล้วท่านผู้ชม สามพัน หรือเปล่าตอนนี้ สามพัน ไหม ได้หมดเท่าไหร่เท่าไหร่ สามพัน ไปแล้ว สามพันสองร้อย บาทเรียบร้อยครับจบเลยนะครับเกมนี้โอเคนะแจกก็คือแจกท่านผู้ชมบอกแล้ว DREAMTECH แม่งแจกทุกเกมนะครับเล่นมาสามเกมไม่เคยเสียเลยครับของ DREAMTECH จบเลยครับแบบนี้นะโอเคนะอ่ะให้วิดีโอนี้นะครับเป็นตัวตัดสินใจว่าจะเล่นหรือเปล่านะครับยอดเงินผมตอนแรกนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับตอนนี้เป็น หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบ บาทแล้วครับท่านผู้ชมอ่ะโอเคนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบการแนะนำเกม สาม ดี Slot ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอ่ะให้วิดีโอนี้เนี่ยเป็นตัวตัดสินใจนะครับคือถ้าดูขนาดนี้แล้วไม่เล่นนะก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับมีทุนแค่หนึ่งร้อยบาทก็สามารถเล่นได้ท่านผู้ชมนะเกม SLOT เนี่ยแม่งดีกว่าหัวอีกนะครับถ้าใครสนใจนะครับลิงก์ด้านล่างนะครับกับทางเว็บ ยู Club แปดสิบแปด นะครับแล้วก็ของค่าย DREAMTECH เท่านั้นนะครับค่ายอื่นผมไม่รู้นะค่ายอื่นผมไม่ทราบนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งแน่นอนนะครับว่าแต่จะเป็นเกมอะไรเนี่ยก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้ได้นะครับวันนี้ผมไปก่อนนะครับไปแล้วสวัสดีครับ